คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอย ใครไม่อยากโดนสปอย ให้กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาสปอยหนังแนวไพ่ผสมอาชญากรรมนะครับแต่ผมจะไม่เล่าวิธีการเล่นนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่โอเคเรามาเข้าสู่การสรุปเนื้อหาการสปอยเนื้อหากันได้เลยครับตัวหนังได้เล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถในการใช้มือในการสลับไพ่และกลวิธีโกงต่างๆระดับขั้นเซียนเด็กหนุ่มคนนี้มีนามว่าแทกิวแทกิวคือพระเอกผมจะเรียกว่าพระเอกนะครับจนอยู่มาวันหนึ่งพระเอกได้ไปเล่นพนันที่บ้านของนักพนันคนหนึ่งที่ระดับเซียนเช่นกันแต่มีหรอพระเอกจะสู้ไม่ได้พระเอกที่มีพรสวรรค์ด้านการใช้มือสลับไพ่โกงจนกวาดซะเรียบขณะที่พระเอกกำลังจัดการกวาดเงินกินนักพนันน้องสาวของนักพนันก็โผล่มาพอดีเธอมีชื่อว่ามินอาโดยผมจะเรียกมินอาว่านางเอกแล้วกันนะครับและเรียกนักพนันว่าพี่ชายนางเอกแล้วกันนะครับพอพระเอกเจอนางเอกปั๊บพระเอกก็ตกหลุมรักนางเอกทันทีและพยายามจีบแต่ตัวนางเอกนั้นไม่เล่นด้วยและใช้แผนการหัวหมอตะโกนเรียกพี่ชายของตนจนพี่ชายนางเอกเนี่ยวิ่งมากระโดดถีบใส่หน้าพระเอกจนปากแตกเลยทีเดียวหลังจากปากแตกมาพระเอกก็ยังคงพร่ำเพ้อพรรณนาถึงนางเอกตลอดเวลาและได้บังเอิญเห็นตาของตนนั้นมีท่าทีโลกโลกลนๆก็เลยแอบตามไปแท้จริงแล้วตาของพระเอกนั้นได้หิ้วเงินจำนวน60ล้านซึ่งเป็นเงินเก็บของแม่พระเอกไปลงที่บ่อนจนโดนแดกจนหมดตูดและได้โวยวายใส่วงพนันจนทำให้โดนนักเลงที่คุมบ่อนจับไปถอดเสื้อผ้าถ่ายรูประหว่างที่ตาพระเอกกำลังโดนจับแก้ผ้านะครับพระเอกก็โผล่มาช่วยไว้ได้สำเร็จแต่ความซวยไม่หมดแค่นั้นหัวหน้านักเลงได้กลับมาพอดีผมจะเรียกหัวหน้านักเลงว่าพี่อีกแล้วกันนะครับพี่อีกกับพระเอกก็ได้เปิดฉากซัดกันซัดกันไปซัดกันมาพระเอกชนะและมีดก็ไปเสียบที่ตัวของพี่หยิกจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นพระเอกก็หลบหนีไปถึงบ้านและเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ฟังแม่ได้สั่งให้พระเอกนั้นหนีออกไปนอกเมืองเนื่องจากพี่อีกนั้นยังไม่ตายและก่อนที่พระเอกจะหนีออกนอกเมืองนะครับก็แวะไปหานางเอกแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าตนนั้นจะกลับมาหานางเอกเมื่อเพียบพร้อมกว่านี้พระเอกได้ย้ายไปอยู่ย่านกังนัมในกรุงโซลและพบกับรุ่นพี่เก่าชื่อชาลีชาลีได้พาพระเอกไปขอทำงานกับลุงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ่อนใหญ่ย่านกังนัมผมจะเรียกว่าเท่าแก่แล้วกันนะครับเท่าแก่ได้ให้พระเอกมาทำงานด้วยเพราะเห็นในแววของพระเอกว่าจะต้องรุ่งอย่างแน่นอนโดยเท่าแก่มีลูกน้องหลักๆประกอบไปด้วยเจ๊ผมสั้นพี่ขี้เก๊กซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นแฟนกันนะครับและมีชาลีรุ่นพี่ของพระเอกอีกคนเท่าแก่ได้ให้พระเอกเริ่มต้นทำงานเป็นบอยบริการสาวๆและพี่ๆในบ่อนจนกระทั่งพบเข้ากับเจ๊เดสแดงชื่อมิสวูพระเอกตะลึงและชอบมิสวูในทันทีจนกระทั่งในวันวันหนึ่งพระเอกได้รับบททดสอบระดับบิ๊กโดยเท่าแก่ให้พระเอกนั้นไปเล่นไพ่ที่บ้านนักพนันกลุ่มหนึ่งแล้วพระเอกก็ไม่ทำให้ผิดหวังพระเอกโชว์เซียนสลับไพ่ขั้นเทพจนเอาเงินทองมากองให้กับเท่าแก่ได้อย่างมากมายแล้วเท่าแก่ก็ทิปให้พระเอกแบบเพียบๆโดยที่เท่าแก่บอกให้พระเอกนั้นห้ามบอกชาลีจึงทำให้ชาลีที่แอบดูอยู่อิจฉาในตัวพระเอกทันทีหลังจากที่พระเอกได้รับทิปและได้เลื่อนขั้นเป็นนักโกงไพ่อย่างเต็มที่พระเอกก็มีเงินทองมากมายและได้เปลี่ยนตู้คอนเทนเนอร์เล็กๆเป็นบ้านสุดหรูได้ มิสวูที่โดนพระเอกแดกจนยับก็มาหาพระเอกก็ดราม่าว่าเงินตนนั้นหมดตูดเพราะพระเอก พระเอกเลยชวนมิสวูไปดื่มกันที่ห้อง มิสวูได้หว่านเสน่ห์ใส่พระเอกจนพระเอกเนี่ยตกหลุมรักมิสวูทันที ถึงแม้ว่าตัวพระเอกจะมีความคิดแวบขึ้นมานิดนึงนะครับว่านางเอกเป็นที่หนึ่งในใจ แต่สุดท้ายก็พลาดท่าเสียตัวและปล่อยใจให้มิสวูจนได้ โดยในเวลาต่อมาพระเอกก็ตกหลุมรักมิสวูอย่างหัวปักหัวปั๊มทันที จนกระทั่งในวันวันหนึ่งเถ้าแก่และบรรดาพรรคพวกได้วางแผนจะจัดฉากโกงไพ่กับมิสวูและมีเจ๊คนหนึ่งคอยเป็นนกต่อให้ลากมิสวูมาที่บ่อนเป็นประจำ จะเรียกว่าป้าอ้วนแล้วกันนะครับเถ้าแก่และบรรดาพลพรรคได้วางแผนให้พระเอกนั้นเป็นนักเล่นหลักในการจัดฉากครั้งนี้ และหลอกให้มิสวูนั้นได้เงินเยอะๆแล้วค่อยตลบหลังที่หลัง พระเอกด้วยความที่รักมิสวูก็เลยไปบอกให้มิสวูรู้ตัว มิสวูได้หายไปจากบ่อนสักพัก เถ้าแก่และคนอื่นๆคิดว่ามิสวูจะไม่กลับมา จนกระทั่งในวันวันหนึ่งมิสวูได้กลับมาอีกครั้ง เถ้าแก่รีบให้พระเอกและบรรดาลูกน้องลงมือทำตามแผนทันที แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มิสวูนั้นสามารถเอาชนะพระเอกและทุกๆคนในวงได้ จนได้เงินเป็นจำนวนมหาศาลในเวลาต่อมาพระเอกและชาลีได้มานั่งคุยกันที่ร้านร้านหนึ่ง และตกลงกันว่าจะไปเล่นไพ่ที่บ่อนโหดๆหาตังค์มาช่วยเถ้าแก่ โดยบ่อนนี้มีคนดูแลคือจางดงชิก จะเรียกว่าเสี่ยตาแล้วกันนะครับ พระเอกและชาลีได้เริ่มลุยเล่นกันที่บ่อนนั้นกันทันที แล้วพระเอกก็พบเข้ากับนางเอก พระเอกก็ลึ่งนิดๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ถามเหตุผลที่นางเอกนั้นมาเล่นไพ่ที่บ่อนนี้เพราะอะไร พอลงมือเริ่มเล่นไพ่พระเอกก็กินเสี่ยตาแบบยับๆจนกระทั่งเสี่ยตาได้ตดออกมา ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดเสี่ยตานั้นได้ตดออกมา จนทำให้ตัวนางเอกต้องเดินไปเปิดหน้าต่าง และพระเอกก็ได้หันแวบหนึ่งและจังหวะนั้นแหละครับทำให้พระเอกนั้นพลาดท่าไม่ได้มองไพ่จนในที่สุดก็โดนเสี่ยตาเล่นงานจนหมดตูดทันที ต่อจากนั้นเสี่ยตาได้ไปหาเถ้าแก่ของพระเอก และบอกว่าพระเอกนั้นติดหนี้ของตนเป็นพันๆล้านวอน ส่วนพี่ขี้เก๊กก็ฟ้องว่าพระเอกนั้นได้แอบคบกับมิสวูโดยในเวลาต่อมาพระเอกก็โดนลูกน้องของเสี่ยตาไล่ล่าทวงหนี้ถูกตัดไตไปขาย เท่านั้นยังไม่พอมือที่เป็นสิ่งเดียวที่พระเอกนั้นใช้ในการสลับไพ่ยังโดนเล่นงานจนใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม เสี่ยตาได้มาหาพระเอกในห้องที่ถูกตัดไตและบอกให้พระเอกนั้นทำใจดีๆไว้ ยังไงการชดใช้หนี้ครั้งนี้ยังมีอีกนาน พระเอกบอกว่าตนนั้นจะต้องแก้แค้นเสี่ยตาให้ได้ พระเอกสิ้นเนื้อประดาตัวชนิดที่ว่าต้องแอบไปกินขิงดองคนอื่นในห้องเช่ารวมเลยทีเดียวนางเอกได้มาพบพระเอกที่ห้องเช่ารวม และบอกให้พระเอกนั้นหนีไปนอกเมือง พร้อมทั้งเอาเงินมาให้ พระเอกได้ถามว่าเงินนี้ได้มาจากไหน นางเอกได้เล่าว่าได้มาจากการร่วมมือกับเสี่ยตาและชาลีในจังหวะที่พระเอกนั้นหันไปมองนางเอกนั่นแหละครับ ซึ่งชาลีร่วมมือกับเสี่ยตาก็เพราะว่าอิจฉาพระเอกที่ได้หน้าและได้ใจเถ้าแก่นั่นเอง หลังจากที่พระเอกฟังเรื่องราวต่างๆจบลงก็หัวร้อนนะครับทีนี้จะไปเอาคืนชาลีและเสี่ยตา แต่ตัวนางเอกนั้นได้ห้ามไว้ และได้บอกพระเอกว่า ไปตอนนี้ก็มีแต่พังกับพัง และขอร้องให้พระเอกนั้นหนีไปนอกเมืองตามที่ตนบอก พระเอกได้หอบเงินที่นางเอกเอามาให้หนีไปนอกเมือง พร้อมทั้งขอบคุณนางเอกที่ช่วยเหลือและสัญญาว่าตนนั้นจะกลับมาและจะไม่ลืมบุญคุณที่นางเอกช่วยตนไว้อย่างแน่นอน พระเอกพอย้ายไปอยู่นอกเมืองก็ไปเล่นพนันในบ่อนเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่พระเอกดันสลับไพ่พลาดด้วยมือที่บาดเจ็บนั่นแหละครับ จนกำลังจะถูกกระทืบ แต่ก็ได้ลุงมือด้วนคนหนึ่งที่เป็นเซียนไพ่หรือระยอนช่วยเอาไว้ พระเอกมาขอบคุณรยอนที่ช่วยเอาไว้และได้สมัครเป็นลูกศิษย์ของรยอนทันทีซึ่งแท้จริงแล้วตัวพระเอกนั้นเคยพบกับรยอนมาก่อนในวัยเด็กเนื่องจากรยอนนั้นเป็นเพื่อนของลุงพระเอกแต่ตอนนี้ทั้งคู่จำกันไม่ได้นะครับพระเอกได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของรยอนรยอนได้สอนพระเอกให้ใช้ใจในการดูไพ่สอนในการอ่านใจคนที่ลูกตาและสอนเรื่องต่างๆมากมายหลังจากที่พระเอกได้เทคนิคใหม่ๆมาเพียบๆพระเอกก็เหมือนได้เกิดใหม่ในแวดวงการพนันอีกครั้งจนอยู่มาวันหนึ่งพระเอกกับรยอนกำลังขับรถชิวๆและคุยกับรยอนบทสนทนาทำนองว่าถ้าหากว่าต้องแก้ผ้าเล่นไพ่แล้วจะซ่อนไพ่ที่ไหนรยอนได้สอนพระเอกให้กินเข้าไปเลยถ้าไม่มีที่ให้ซ่อนขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอย่างสนุกสนานบนรถก็บังเอิญพบเข้ากับชาลีที่กำลังวิ่งหนีกลุ่มทวงหนี้มาพระเอกพอได้เห็นชาลีก็ลงไปจากรถและวิ่งไปหาชาลีทันทีและคุยเรื่องที่ว่าทำไมต้องหักหลังตนชาลีตอบโต้พระเอกทันทีว่าตนนั้นอิจฉาพระเอกที่เฒ่าแก่นั้นสนใจแต่พระเอกและแอบให้ทิปและเล่าเรื่องต่อว่าแท้จริงแล้วมิสวูพี่ขี้เก๊กเจ๊ผมสั้นและป้าอ้วนทุกๆคนนั้นได้จัดฉากซ้อนขึ้นมาให้เฒ่าแก่นั้นล้มละลายให้บ่อนถูกปิดตัวและฮุบเงินที่เฒ่าแก่โดนกินไปแบ่งกันเองนั่นก็หมายความว่าพระเอกนั้นโดนมิสวูหลอกให้หลงรักหัวปักหัวปำเช่นกันแล้วโดนตลบหลังซึ่งตัวของชาลีในตอนนั้นที่โดนพวกเจ้าหนี้วิ่งไล่ล่ามาด้วยก็เพราะว่าโดนหักหลังจากมิสวูพี่ขี้เก๊กเจ๊ผมสั้นและป้าอ้วนเช่นกันและชาลีก็ได้พูดถึงนางเอกด้วยว่าตอนนี้นางเอกนั้นโดนขายไปที่บ่อนซ่องแห่งหนึ่งเพราะติดหนี้เสียตาพระเอกพอได้ฟังเรื่องราวต่างๆจบลงจึงรีบไปที่บ่อนซ่องนั้นทันทีและเอาเงินไปซื้อตัวนางเอกแต่เรื่องราวจะจบแค่นั้นก็คงจะง่ายไปครับเพราะว่าพระเอกนั้นดันไปเจอกับอริสมัยก่อนที่พระเอกอยู่บ้านนอกนั่นก็คือพี่หยิกนั่นเองพี่หยิกได้พาพระเอกไปพบกับนางเอกแต่พระเอกจะต้องเล่นไพ่กับนางเอกให้ชนะซะก่อนโดยมีกฎอยู่ว่าคนที่ชนะได้เงินไปและได้ตัดมือเล่นตาเดียวรู้ผลและแล้วการดวลไพ่ก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกใช้เทคนิคมองไปในตาของนางเอกจนสามารถเอาชนะนางเอกได้ซึ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎที่ตั้งไว้พี่หยิกเอามีดให้พระเอกไปตัดมือนางเอกแต่พระเอกนั้นดันไปเสียบที่มือของตัวเองซะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังกฎกันใหม่อีกรอบนะครับคนที่ชนะได้เงินไปและได้ตัดมือกฎไม่ได้บอกนี่ครับว่าต้องตัดมือใครจึงทำให้พระเอกนั้นใช้ความหัวหมอกับกฎที่ตั้งไว้เล่นงานพี่หยิกซะเลยแม้ว่าพระเอกจะบาดเจ็บนะครับแต่ก็ใช้ความสามารถมือไวขโมยสัญญาหนี้ของนางเอกและปาเผาทิ้งได้สำเร็จจึงทำให้พี่หยิกหัวร้อนมากและใช้แผนการหัวหมอคืนซึ่งจะไม่ให้พระเอกพานางเอกออกไปโดยบอกพระเอกว่าถึงแม้ว่าพระเอกจะใช้หนี้ของนางเอกที่ติดกับเสียตาหมดแล้วแต่นางเอกนั้นยังคงติดหนี้ของตนอยู่ขณะนั้นเองรยอนก็โผล่มาและได้เอาเงินมาให้พี่หยีกเพิ่มซึ่งทีแรกพี่หยีกก็ไม่ยอมอีกนั่นแหละครับแต่รยอนนั้นได้ตะโกนกลางบ่อนทำนองว่าถ้าเจ้าของบ่อนทำแบบนี้ใครจะมากล้าเล่นที่บ่อนพนันซ่องนี้อีกจึงทำให้พี่หยีกนั้นยอมปล่อยนางเอกไป หลังจากที่พานางเอกกลับมาได้นางเอกก็หลับเป็นตายแล้วครับทีนี้ส่วนพระเอกกับระยอนก็นั่งคุยกันชิวๆโดยระยอนได้เล่าเรื่องของเซียนพนันจอมโหดคนหนึ่งมีนามว่าอากวี ชื่อเรียกยากมากนะครับผมจะขอเรียกว่าพี่แว่นดำแล้วกันนะครับซึ่งพี่แว่นดำนี่แหละคือคนที่ตัดมือของระยอนไปและบอกให้พระเอกนั้นห้ามไปมีเรื่องหรือเล่นพนันกับพี่แว่นดำอย่างเด็ดขาดในเวลาต่อมาพระเอกได้พานางเอกไปดินเนอร์นางเอกได้เล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของตนทำไมถึงติดหนี้เสี่ยตาและนี่จะเป็นเรื่องที่นางเอกเล่าให้พระเอกฟังนะครับในเวลานั้นพี่ชายนางเอกโดนหลอกให้ไปทำงานให้กับเสี่ยตาแต่ว่าโดนลูกเล่นของเสี่ยตาที่ชอบตัวนางเอกเล่นงานจนติดหนี้เสี่ยตาจนพี่ชายนางเอกต้องยอมส่งนางเอกให้เสี่ยตามาขัดดอกแต่นางเอกโดนชายคนหนึ่งข่มขืนจึงทำให้พี่ชายนางเอกพลั้งมือฆ่าคนที่ข่มขืนนางเอกจนพี่ชายนางเอกนั้นถูกจับเข้าคุกพอนางเอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างจบลงนางเอกนั้นได้ถามพระเอกว่าเรื่องของตนนั้น dark ขนาดนี้พระเอกจะยอมรับได้ไหมพระเอกไม่ลังเลตอบคำถามนางเอกทันทีว่ายอมรับได้และได้จูบนางเอกทันทีขณะเดียวกันเสี่ยตาหลังจากที่รู้เรื่องราวว่านางเอกนั้นถูกปลดหนี้ก็หัวร้อนนะครับทีนี้ด่าพี่อีกแบบยับยับแล้วสั่งให้ลูกสมุนจอมโหดไปลากตัวพระเอกและพาตัวนางเอกมาสมุนจอมโหดพบกับพระเอกนางเอกและระยอนพระเอกก็โดนอัดจนร่วงจากนั้นสมุนจอมโหดวิ่งไล่ล่านางเอกและระยอนจนกระทั่งนางเอกกับระยอนวิ่งไปหลบอยู่ในไซต์ก่อสร้างแห่งหนึ่งแล้วขอให้รปภ.ที่คอยดูไซต์นั้นช่วยแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้อยู่ดีรปภ.ทุกคนโดนลูกสมุนจอมโหดของเสี่ยตาเล่นงานถึงขนาดที่ว่ามีลูกน้องรปภ.คนหนึ่งวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยล่ะครับนางเอกพยายามต่อสู้กลับแต่ก็โดนลูกสมุนจอมโหดตอบโต้กลับจนสลบไปด้านระยอนก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงได้ใช้แผน spear ใส่สมุนจอมโหดจนทั้งคู่นั้นพลาดท่าตกลงไปชั้นล่างของไซต์ก่อสร้างแล้วก็ซีม่องเท่งทั้งคู่แต่ก่อนที่ระยอนจะซีม่องเท่งระยอนได้บอกลูกศิษย์ของตนอย่างพระเอกว่าห้ามไปแก้แค้นและระยอนก็ได้สิ้นใจไปอย่างสงบพระเอกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนว่าพระเอกนั้นจะเชื่อที่ระยอนบอกหรือเปล่าครับไม่มีทางครับพี่ชายนางเอกที่ใกล้ออกจากคุกได้แนะนำนางเอกให้พระเอกไปหาพวกนักต้มตุ๋นที่รู้จักกับพี่ชายนางเอกตอนอยู่ในคุกโดยผมจะเรียกนักต้มตุ๋นทั้งสองคนนี้ไล่จากซ้ายไปขวานะครับว่าพี่ผอมกับพี่อ้วนนะครับซึ่งตอนแรกพี่ผอมและพี่อ้วนนั้นลังเลที่จะรับงานทำกับพระเอกแต่พอพระเอกบอกว่าผอมอ้วนชอบทำงานท้าทายและเสี่ยงๆไม่ใช่หรือไงผอมอ้วนก็เลยยอมทำตามแผนพระเอกทันทีจนในที่สุดแผนการก็ได้เริ่มขึ้นโดยการแก้แค้นพวกตัวเล็กๆก่อนเป้าหมายแรกคือป้าอ้วนพี่ผอมใช้ความรวยปลอมๆหลอกล่อให้ป้าอ้วนนั้นโดนกินไพ่จนยับจนป้าอ้วนจอมเค็มที่มีตังแต่ไม่ยอมใช้หนี้จึงมาตื้อพี่ผอมนั้นให้ผ่อนผันหนี้ให้ขณะที่ป้าอ้วนกำลังตื้อพี่ผอมนางเอกก็แกล้งทำเป็นบังเอิญมาพบกับพี่ผอมและพี่ผอมก็ได้แนะนำนางเอกให้รู้จักและเล่าเรื่องหลอกป้าอ้วนว่านางเอกนั้นเป็นเมียเศรษฐีแก่และเล่นไพ่กากมากๆโดยในเวลาต่อมานางเอกที่ปลอมตัวมาก็เนียนจัดแล้วครับทีนี้แกล้งทำเป็นโดนแดกจนยับจนอยู่มาวันหนึ่งนางเอกก็พร้อมแล้วครับที่จะเอาคืนให้พระเอกนางเอกใช้แผนการทำเป็นโชว์ไพ่ให้กล้องที่ป้าอ้วนแอบซ่อนดูอยู่ให้กล้องเห็นว่าแต้มน้อยจึงทำให้ป้าอ้วนนั้นยอมเพหมดหน้าตักจนในที่สุดนางเอกก็แอบสลับไพ่และเอาชนะไปได้ หลังจากล้างแค้นป้าอ้วนเสร็จเป้าหมายต่อไปของพระเอกก็คือพี่ขี้เก๊กและเจ๊ผมสั้นพระเอกส่งพี่ผอมปลอมตัวไปเป็นตำรวจแล้วให้ไปหลอกนักธุรกิจที่พี่ขี้เก๊กกำลังคุยงานอยู่โดยหลอกทำนองว่าพี่ขี้เก๊กนั้นทำงานผิดกฎหมายจนทำให้นักธุรกิจคนนั้นเลิกลงทุนกับพี่ขี้เก๊กจนในที่สุดพี่ขี้เก๊กก็ต้องกลับมาหาตังค์ด้วยการเล่นไพ่โดยที่ป้าอ้วนก็นัดนางเอกและพี่ผอมให้เข้าไปเล่นไพ่กับพี่ขี้เก๊กถึงแม้ว่าพี่ขี้เก๊กจะแอบสลับไพ่นะครับแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับนางเอกจนหมดตูดทำไมถึงสลับไพ่แล้วแพ้ล่ะก็เพราะว่าก่อนหน้าที่จะนัดกันมาเล่นไพ่นั้นพระเอกได้ส่งพี่อ้วนแอบไปสลับไพ่ที่ใช้ในการโกงของพี่ขี้เก๊กนั่นเองหลังจากพี่ขี้เก๊กโดนแดกจนหมดตูดและเป็นหนี้ก้อนโตเงินจ่ายไม่พอนางเอกก็เลยเล่นละครต่อบอกว่าเงินที่ตนเอามาเล่นนั้นเป็นเงินของลุงตนเดี๋ยวนางเอกจะเรียกลุงมาจัดการพอลุงปลอมๆของนางเอกมาถึงหน้าคุ้นๆใช่ไหมครับใช่แล้วครับเขาคือเฒ่าแก่ที่โดนผัวเมียคู่นี้มิสวูและป้าอ้วนหลอกมานั่นเองเฒ่าแก่ได้สั่งให้บรรดาลูกน้องของตนนั้นจัดการกับคนที่หลอกตนทันทีมากันที่พระเอกกันต่อครับหลังจากเริ่มล้างแค้นพวกตัวเล็กๆจนหมดก็ถึงเวลาจัดการกับตัวใหญ่อย่างเสี่ยตาแล้วพระเอกได้ไปหามิสวูกิ๊กเก่าและยื่นข้อเสนอจะแบ่งเงินให้มิสวูโดยที่มิสวูนั้นจะต้องไปหาเสี่ยตาแล้วหลอกล่อให้เสี่ยตานั้นเผยที่ซ่อนเงินของเสี่ยตาแต่เสี่ยตานั้นรู้ทันว่ามิสวูจะต้องมาช่วยพระเอกในการมาหลอกตนแน่ๆเพราะได้ยินว่าข่าวว่าพี่ขี้เก๊กและเจ๊ผมสั้นโดนพระเอกจัดการก็เลยไม่เชื่อมิสวูแต่ไอความไม่เชื่อนี่แหละครับทำให้เสี่ยตาโลกโลกลนๆจนเผยที่ซ่อนเงินของตนจนได้ซึ่งขณะนั้นพระเอกได้แอบสะกดรอยตามเสี่ยตามาจึงทำให้พระเอกรู้ว่าเสี่ยตานั้นซ่อนเงินไว้ที่ไหนหลังจากเสี่ยตาออกมาจากที่ซ่อนเงินพระเอกก็ไปจัดการขโมยเงินมาครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งพระเอกก็โทรแจ้งตำรวจให้มาที่นี่โดยที่ตำรวจก็สืบต้นตอของเงินได้ว่าเป็นของเสี่ยตาจึงทำให้เสี่ยตานั้นโดนออกหมายจับและจะต้องหนีการไล่ล่าจากตำรวจทันทีด้านพระเอกหลังจากชำระแค้นอย่างสมบูรณ์แบบก็เอาเงินไปแบ่งให้กับมิสวูซึ่งตอนนั้นตัวนางเอกก็อยู่ด้วยนะครับทำให้แฟนเก่าและแฟนใหม่ของพระเอกได้เจอกันนิดๆหน่อยๆจึงทำให้มิสวูนั้นแอบเคืองๆพระเอกเหมือนกันอารมณ์เหมือนประมาณหมาห่วงก้างนั่นแหละครับหลังจากที่พระเอกเอาเงินแบ่งให้กิ๊กเก่าก็ชิลจัดแล้วครับทีนี้กำลังจะไปเที่ยวสเปนกับนางเอกขณะนั้นเองก็มีสายโทรศัพท์จากเสี่ยตาโทรมาหาพระเอกและสั่งให้พระเอกนั้นเอาเงินของตนมาคืนแถมยังบอกอีกว่าตอนนี้ได้จับตัวพี่ผอมและพี่อ้วนไว้เป็นตัวประกันพระเอกจึงยอมทำตามคำสั่งของเสี่ยตาทันทีโดยในเวลาต่อมาพระเอกได้ไปเจอกับเสี่ยตาพระเอกก็หัวหมอเอาน้ำมันราดเงินแล้วบอกให้เสี่ยตานั้นปล่อยตัวประกันก่อนแต่เสี่ยตาก็หัวหมอกลับเช่นกันเอาน้ำมันราดใส่ตัวประกันด้วยเช่นกันจนในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นการยื่นหมูยื่นแมวโดยเสี่ยตาสั่งให้ลูกน้องของตนนั้นไปจัดการทำเรื่องนี้ทันใดนั้นเองลูกน้องของเสี่ยตาที่รอจังหวะพระเอกเผลอจะฆ่าพระเอกแต่พระเอกดันไม่เผลอก็เลยเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตใส่ลูกน้องเสี่ยตาจนสลบไปจากนั้นก็เผาเงินที่กองอยู่ตรงหน้าทันทีและได้หนีไป เสี่ยตาก็รีบวิ่งมาดับไฟที่เงินที่โดนเผาทันที แต่กลับพบว่าเงินนั้นเป็นแค่กระดาษ จึงทำให้เกิดฉากชุลมุนไล่ล่ากันยับ โดยที่คนขับรถหนีคือนางเอก นางเอกก็ดิฟไปดิฟมาจนเหมือนกับจะหนีรอด แต่ก็โดนรถเสี่ยตาพุ่งมาจากไหนไม่รู้ชนกลางลำเต็มๆ จนทำให้รถของพระเอกเกิดพลิกคว่ำเสี่ยตาได้มาเอาเงินของตนเอง โดยในเวลาต่อมาเสี่ยตาก็กำลังจะหนีออกนอกประเทศ ซึ่งณขณะนั้นเสี่ยตานั้นอยู่กับมิสวูด้วย นั่นก็หมายความว่ามิสวูนั้นได้หักหลังพระเอกอีกแล้ว โดยเอาข้อมูลของพี่อ้วนและพี่ผอมนักต้มตุ๋นที่พระเอกจ้างมาให้เสี่ยตาใช้ในการจับมาเป็นตัวประกันนั่นเอง และตกลงจะแบ่งเงินค่าจ้างที่เอาข้อมูลมาให้ ในตอนนั้นเองเสี่ยตาก็โดนพวกที่จะพาหนีออกนอกประเทศฟาดจนสลบไป แล้วพี่หยิกก็โผล่มา มิสวูและพี่หยิกนั้นได้ร่วมมือกันหลอกซ้อนหลอกใส่เสี่ยตา เพื่อหวังฮุบเงินทั้งหมดไว้2คนและแบ่งกันครึ่งครึ่งจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขับรถไปด้วยกันชิวๆก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย และพี่หยิกก็หยิบขวดชูกำลังมาดื่มกับมิสวูจึงทำให้มิสวูนั้นภาพตัดทันที ใช่แล้วครับมันหลอกกันอีกแล้วครับ จากอาการภาพตัดของมิซูนั่นก็หมายความว่าพี่หยิกนั้นหลอกมิซูให้ร่วมมือ แต่ก็ฮุบเงินไว้คนเดียวนั่นเอง พี่หยิกโยนมิซูไว้ข้างทาง ด้านพระเอกนางเอกและพลพรรคก็ได้ฟื้นขึ้นกันที่โรงพยาบาล แต่ก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อนางเอกนั้นได้แท้งลูก ซึ่งขณะนั้นตัวพี่ชายนางเอกที่ออกมาจากคุกแล้วก็รู้ข่าวด้วยขณะเดียวกันเสี่ยตาที่โดนฟาดจนสลบก็ฟื้นขึ้นมาที่กองขยะก็มาโผล่ที่หน้าบ้านของมิซูที่กำลังจะหลบหนีเพราะกลัวในความโหดของเสี่ยตากลัวขนาดที่ว่าพอเจอหน้าเสี่ยตาที่หน้าบ้านของตนเนี่ยก็ร้องลั่นเลยล่ะครับมาฝั่งพี่หยิกกันบ้าง หลังจากที่ฮุบเงินมาก็เอาเงินมาให้ลุงของตน เดี๋ยวลุงหน้าตาคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ลุงของพี่หยิกก็คือพี่แว่นดำคนที่ระยอนเล่าให้พระเอกฟังนั่นแหละครับ ซึ่งแท้จริงแล้วพี่หยิกนั้นมาเอาเงินให้กับลุงเพื่อแสดงผลงานให้ลุงเห็นและโกหกลุงว่าตนนั้นชนะไพ่มาพี่แว่นดำตรวจดูในกระเป๋าทันที แต่ดันมีเครื่องติดตามตัวอยู่ในนั้นด้วย จึงทำให้พระเอกและพี่ชายนางเอกนั้นตามมาได้ และแล้วบทสนทนาของพี่แว่นดำและพระเอกก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกบอกว่าตนนั้นมาตามหาเสี่ยตาตามเครื่องติดตาม ด้านพี่แว่นดำก็บ่นพี่หยิกทันทีว่าไหนบอกว่าเอาเงินมาจากการชนะไพ่ไง และบอกพี่หยิกด้วยว่าเดี๋ยวเสี่ยตาจะต้องมาที่นี่แน่นอน ในตอนนั้นเองเสี่ยตาก็โผล่มา พระเอกพอเห็นหน้าเสี่ยตาก็จะเปิดฉากซัดหน้าเสี่ยตาทันที แต่ก็โดนพี่ชายนางเอกนั้นห้ามไว้ แต่เสี่ยตาก็อยู่ดีๆก็คุกเข่าต่อหน้าพี่แว่นดำและได้พูดชื่อพี่แว่นดำออกมา แล้วขอเงินคืน จึงทำให้พระเอกจำได้ทันทีว่าพี่แว่นดำนั้นคือคนที่ระยอนเคยเล่าให้ฟังพี่แว่นดำเสนอให้ทั้งคู่นั้นเล่นไพ่แข่งกันในการตัดปัญหาทั้งหมดและบอกให้เพิ่มเงินเดิมพันให้มากกว่าเดิม โดยมีกฎว่าใครชนะก็จะได้เงินทั้งหมดไป คนแพ้ก็จะต้องตายและสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างทำนองนี้แหละครับ พระเอกและเสี่ยตาก็โอเคตามที่พี่แว่นดำเสนอ โดยในเวลาต่อมาเสี่ยตาได้เอามิสวูที่หักหลังตนนั้นไปขัดดอกขอกู้กับบ่อนบ่อนหนึ่ง แต่มิสวูนั้นได้ตะโกนร้องขอสุดชีวิตว่าให้ตนนั้นไปช่วยจัดการกับพระเอกด้วย เพราะตนนั้นรู้จักกับจุดอ่อนของพระเอกที่เป็นกิ๊กเก่า ด้านพระเอกนั้นก็ได้ขอกู้เงินกับลูกพี่เก่าของตนอย่างเถ้าแก่เช่นกัน หลังจากที่พระเอกและเสี่ยตาไปขอกู้เงินกันมาเรียบร้อย ก็ได้เข้าไปดวลไพ่กัน โดยมีขาเล่นไพ่ทั้งหมด 5 คนประกอบไปด้วย พระเอก นางเอก มิสวู เสี่ยตา และพี่แว่นดำ พวกเขาทั้งหมดได้สรรกฎเพิ่มขึ้นมาแบบปั่นๆนิดหน่อย เพราะว่ากลัวจะโกงกันอีก โดยที่ทุกๆคนที่อยู่ในวงนั้นจะต้องแก้ผ้าให้เหลือแต่ชุดชั้นใน เพื่อที่จะไม่สามารถซ่อนไพ่ได้นั่นเอง การดวลเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด จนมาถึงตาที่จะต้องตัดสินชีวิต พระเอกได้เอามือสอดไปที่ก้นนางเอกเหมือนจะซ่อนไพ่ไว้ในก้นนางเอก จึงทำให้พี่แว่นดำและเสี่ยตาสงสัยทันที พี่แว่นดำหัวร้อนนะครับทีนี้ก็เลยเอาแก้วไวน์ครอบไปที่ไพ่ของพระเอกทันที และบอกว่าไพ่พระเอกนั้นจะต้องแต้มสูงกว่าตนและเสี่ยตาอย่างแน่นอน จึงทำให้เกิดการพนันซ้อนการพนันเกิดขึ้น โดยพนันกันตามนี้ พี่แว่นดำพนันว่าพระเอกจะต้องได้ไพ่แต้มสูงสุด ส่วนเสี่ยตานั้นพนันว่าไพ่ของพระเอกจะต้องซ่อนอยู่ในกกนของนางเอกแน่นอน ด้านพระเอกก็แทงว่าไพ่ของตนนั้นแต้มต่ำ ส่วนนางเอกก็พนันว่ากกนของตนนั้นไม่มีไพ่ที่พระเอกซ่อนอยู่ และแล้วไพ่ของพระเอกก็ได้เปิดขึ้น แต้มของพระเอกคือ1แต้ม ซึ่งต่ำที่สุดในวงทำให้พระเอกชนะการพนันพี่แว่นดำทันที ด้านนางเอกนั้นก็ถอดกกนให้เสียตาดู พอถอดปั๊บก็ไม่มีไพ่สักใบทำให้นางเอกชนะพนันเสียตาเช่นกัน จากนั้นพี่ชายนางเอกก็กำลังจะกวาดเงินใส่กระเป๋าแล้วล่ะครับ ในตอนนั้นเองพี่แว่นดำก็สั่งให้พี่หญิงนั้นยิงพระเอก เพราะระยอนอาจารย์ของพระเอกนั้นติดหนี้ของพี่แว่นดำอยู่ขณะที่พี่หยิกกำลังลั่นเหนี่ยวไกนะครับ แต่ก็ช้าไปหน่อย พี่ชายนางเอกได้ยิงไปที่มือของพี่หยิกก่อน ทันใดนั้นเองเสียตาได้ปิดไฟและเกิดฉากชุลมุนวุ่นวายในความมืด จนพี่ชายนางเอกนั้นได้พลั้งมือฆ่าเสียตาจนตายไป หลังจากออกมาจากห้องดวลไพ่พี่ชายนางเอกได้หยิบปืนขึ้นมาขู่พระเอกและนางเอกและบอกว่าตนนั้นจะเอาเงินทั้งหมดไป และตัวของพี่ชายนางเอกก็ได้หนีไปและโปรยเงินให้กับคนข้างถนน แล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจบนรถที่หลบหนีพอเรื่องราวต่างๆจบลง พระเอกและนางเอกมาเช่าห้องพักเล็กๆอยู่ด้วยกัน แต่ทั้งสองนั้นยังคงสงสัยกับสิ่งที่พี่ชายนางเอกทำว่าทำไปเพราะอะไร และนางเอกได้ถามพระเอกว่าไพ่ที่พระเอกซ่อนในตาสุดท้ายนั้น พระเอกไปซ่อนไว้ที่ไหน พระเอกได้บอกว่าตนนั้นกินไพ่ใบนั้นเข้าไปเองนั่นแหละดูทุกคนจำตอนที่ระยอนสอนพระเอกในรถได้ไหมครับ ที่บอกว่าถ้าไม่มีที่ซ่อนให้กินไพ่นั่นแหละครับ พระเอกใช้คำสอนของระยอนในการกินไพ่เข้าไปนั่นเองขณะที่ทั้งคู่กำลังหัวเราะกันเรื่องที่พระเอกกินไพ่เข้าไป ก็มีจดหมายจากพี่ชายนางเอกที่ตายไป ส่งมาและบอกที่ซ่อนของเงินอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้โปรยให้คนข้างถนน พระเอกและนางเอกได้ไปตามที่ซ่อนนั้นก็พบเงินจำนวนมากมาย แล้วทั้งสองก็สัญญากับตัวเองว่าจะเลิกเล่นการพนัน จึงทำให้เรื่องราว Tazza The Hidden Card หรือสงครามพนันยุทธการซ่อนไพ่ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับหนังไพ่ๆผสมอาชญากรรม เรื่องราวสลับซับซ้อนและวางแผนหักมุมกันไปมาสุดๆ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ